สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ZLATAN IBRAHIMOVIC CENTURIONS นะครับ ก็ส่วนสูง6ฟุต5เนี่ยสูงมาก ๆ เลย แล้วก็ work rate medium low ผมว่าอาจจะไม่ค่อยดีนะสำหรับกองหน้า แล้วก็ถนัดเท้าขวา skill move 5ดาวเนี่ยผมว่าเป็นจุดเด่นของตัวนี้เลย แล้วก็weak foot 4ดาวครับ ก็สำหรับเคมีนะก็จะเป็นตอนแรกผมว่าจะให้ engine ไว้เพราะว่า balance มัน 82 เอง ผมคิดว่าควรจะ boost แต่ว่า วิ่งมันจะเป็น control มั้ง ผมเลยคิดว่าใส่ marksman เนี่ยน่าจะตอบโจทย์กว่า เพราะว่า ด้วยความสูงกับ body type แบบผมว่าควรวิ่งเป็น lengthy ไว้ควรโฟกัสที่speed ปลายตัวเนี้ย speed ต้นช่างมันเลย ควรจะเป็น lengthy มากๆ เพื่อวิ่งฉีกกองหลังแบบมันจะหลุดเดี่ยวไปยิงแล้วมันวิ่งยาวๆเว้ยอารมณ์แบบนั้นนะแบบหลุดเดี่ยวปุ๊บวิ่งยาวๆไปยิง ก็สำหรับ marksman มันก็จะบวกพวก finishing เนี่ยขึ้นไป 99 เลยก็คือพวก stat ยิงเนี่ยมันจะเกือบเต็มเลยเว้ยแล้วก็ในส่วนของ physical ก็จะบวกมาเป็น jumping 99 กับ strength 99 นะ แล้วก็จะบวก dribbling มาประมาณ ไม่ได้บวก balance แต่บวกเรื่องที่แบบเกี่ยวกับการ control บอลอะไรอย่างนี้ให้ดีขึ้น ก็สำหรับ trait นะครับ ก็จะมี power free kick injury prone finesse shot flair power header outside foot แล้วก็ bicycle kicks ครับ สำหรับตำแหน่งที่ผมจะจับ ZLATAN มาลงเนี่ยจะเป็นหน้าตัวขวาในระบบ 4-4-2 นะ ก็ปรับ instruction เป็น stay central get in behind แล้วก็ stay forward ครับ ก็ไปดูกันในเกมนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง ZLATAN ซึมเรียบร้อย โอ้โห AI หาช่องโคตรดี Attacking AI ผ่านมากๆ แม่งเล่นบอลแบบ ทางเดียวอะไป lengthy โหย เอาได้คืน แม่งสมกับ ZLATAN จริงๆ ดูดิ แม่งโกงมากเว้ยอ๋อ lengthy มากกว่าเว้ย เนี่ยดูดิ แม่งแบบ AI สุดยอดอะ อู้ไม่เข้าเหรอ ไม่เข้าอ่ะ นิดเดียว โอ้ไม่เข้าเหรอ ดูดิ ZLATAN ดูดิ ดูมันดีเออทีมเนี้ยถ้ามีสไตล์แบบราปาโดลี่มายืนช่วยอะ โอ้ my god มันมาแล้ว ZLATAN มันมาอีกแล้ว ดูดิ มา หูยมานี่ เข้ามา ZLATAN ได้ปะ ซึมไม่เหลือ ไป ZLATAN โอ้โห ดูดิ ผมนึกว่ายังไงก็ติดไว้มันโกงเกิน โอ้ยโกเกือบตาย ZLATAN ไป เออ ZLATAN ยืนหน้าซ้ายดีกว่า ปั่นไป ซึมเรียบร้อยความโกงมันแบบที่หนึ่งอะ มา ZLATAN มานี่กระชากเข้าไป โอ้ยนิดเดียว ZLATAN นั่นแหละ ZLATAN ฉีกลงมาแล้ว ปั่นนะ เงาโอ้โห มันเกินว่ะมูดิก ต่อเลสไป ZLATAN มา ZLATAN ดึงก่อน นั่นแหละ ต่อเลสก่อน ไปแล้วถ่ายไป ดูมันสิ กองหลังคือแบบตายทุกตัว มาดิ วันบาร์ นั่นแหละ แต่ ZLATAN มันหาตัวเทียบยากว่ะ ดูดิ ดูมันดี สำหรับข้อดีหลักๆของ ZLATAN เนี่ยผมคิดว่าอย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดคือ physical เนี่ยเพราะว่า ความแข็งเนี่ยแม่งเป็นจุดเด่นที่แบบ น่าเกลียดอะมันแข็งน่าเกลียดจริงๆเว้ยบวกกับ attacking AI ของมันเนี่ย มันทำให้แบบ เรื่องยากๆกลายเป็นเรื่องง่ายๆอะคือในเรื่องของการยิงเนี่ยผมคิดว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ยิงคมมากนะเว้ยแต่บางทียิงกลางโกแม่งยังเข้าเลยผมคือแบบ มันเป็นตัวที่แบบสมราคาจริงๆอะมันไม่เก่งเว้ยแต่แม่งโกงอะนึกออกปะคือไม่รู้จะอธิบายไงเหมือนกันเว้ย คือมันเป็นตัวที่แบบไม่แปลกอะทำไมมันราคา5 ล้านอะนึกออกปะคือมันเซอร์ไพรส์มากเว้ยตัวนี้เป็นแบบ เป็นตัวที่แบบเห็นนักแข่งใช้มาสักพักแล้วก็คิดว่าเฮ้ย balance มันก็ไม่ได้ดีนะเว้ยมันจะโกงเหรอวะหรือว่ามันจะเก่งกว่าจีโนล่าเหรอวะคือวันนี้ชัดเลยเว้ยผมเล่นมา 10 เกมปะเออประมาณ9ถึง10 เกมอะคือเห็นได้ชัดเลยว่า ZLATAN มันมีความเก่งกว่าจีโนล่าเพราะว่า จีโนล่านี่ผมลองมาหลาย ID แล้วมันเกมตึงๆบางทีมันเงียบนะแล้วก็ ช่วงท้ายเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะเล่นยากไปนิดนึงมันจะค่อนข้างอืดอะจีโนล่า ก็สำหรับ ZLATAN เนี่ยมันจะมีความโกงแบบ คอยปั่นป่วนหลายรูปแบบเลยเว้ยคือแบบลูกกลางอากาศ ถ้าได้ลูกกลางอากาศ ZLATAN ก็ทำให้ได้แบบพลิกยิงแบบงงๆแบบเข้าไปแรงๆก็ทำได้เว้ย แล้วก็เลี้ยงหลุดเดี่ยวไปยิงเองก็ทำได้เว้ยคือมันแบบ มันตัวมันใหญ่จนแบบ มันไม่น่าทำอะไรอย่างนั้นได้อะคือลูกเวอร์เวอร์มันผมให้อันดับหนึ่งเลยพวกลูกเวอร์เวอร์คือบางตัวมันก็ดูเวอร์นะเว้ย แต่แบบ ZLATAN อย่างเงี้ยเล่น skill แม่งโคตรคล่องเลยคือไปกับ skill ได้ดีมากอะ ก็สำหรับ tier list ของ ZLATAN นะผมยังไงก็ต้องให้ S อะ S แบบ S บวกยังได้เลยจริงๆคือมันไม่เก่งแต่มันโกงอะคือต้องย้ำอีกรอบเลยมันไม่เก่งแต่มันโกงมากๆอะ คือเกรดนักแข่งของจริงเว้ยอันเนี้ยคือ มันสมราคาจริงๆอะไม่แปลกใจทำไมราคามันเอื้อมไม่ถึงสักทีมองจาก stat อาจจะแบบเฉยๆนะเว้ยแต่แบบมันโหดจริงๆอะคือไม่รู้จะอวยไงแล้วอะตัวเนี้ยมันคือมันโหดน่าเกลียดอะ ความคุ้มค่าเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ไม่คุ้มถ้าแบบไม่มีตังค์จริงๆผมว่าข้ามเหอะ แล้วแบบถึงราคามันลงมามันก็อาจจะตก meta แล้วอะผมว่าความคุ้มค่าผมให้ ให้2แล้วกัน เพราะมันราคามันแรงจริงเว้ย คือถ้าเปิดไม่ได้ก็ช่างมันเหอะไปหาตัวใหม่ๆดีกว่า แต่ความโกงยังไงมันก็ยังเป็นพระเจ้าอะตัวเนี้ย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย